สนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี มีผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีผู้พิพากษาศาลฎีกาช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษาภาคสองแม่ทัพภาคที่หนึ่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือพร้อมข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังพลับพลาพิธีท่าเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบทรงประกอบพิธีเจิมเรือหลวงช้างกองทัพเรือได้ว่าจ้างสร้างเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกเข้าประจำการตามแนวทางการพัฒนากำลังรบตามยุทธศาสตร์กองทัพเรือเพื่อรองรับบทบาทและหน้าที่ของกองทัพเรือด้านการป้องกันประเทศรักษาผลประโยชน์และเส้นทางคมนาคมของชาติทางทะเล ปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบกสนับสนุนการปฏิบัติการเรือดำน้ำตลอดจนช่วยเหลือประชาชนบรรเทาสาธารณภัยต่างๆ เรือลำนี้เดินทางถึงราชอาณาจักรไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามว่าเรือหลวงช้างชื่อย่อว่ารอลอช้างและชื่อภาษาอังกฤษว่า เอช ที เอ็ม เอส ช้างตามชื่อของหมู่เกาะช้างในจังหวัดตราดซึ่งเป็นไปตามระเบียบของกองทัพเรือที่กำหนดหลักเกณฑ์การตั้งชื่อเรือรบตามประเภทของเรือส่วนเรือยกพลขึ้นบกกำหนดให้ตั้งชื่อตามเกาะต่างๆในประเทศไทยหมายเลขเรือ เจ็ดเก้าสอง โอกาสนี้เสด็จขึ้นเรือหลวงช้างบริเวณดาดฟ้าหลักทรงทำความเคารพธงราชนาวีทางท้ายเรือ แล้วเสด็จขึ้นแท่นพิธีประทับยืนณพระสุจนี ทรงรับการถวายความเคารพจากแถวทหารแตรเดี่ยวเป่าถวายความเคารพสามจบ และทรงรับการถวายความเคารพจากเรือหลวงปิ่นเกล้า ยิงสดุดหลวงจำนวน ยี่สิบเอ็ด นัด แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณหัวเรือของเรือหลวงช้าง เสด็จขึ้นแท่นพิธีประทับยืนณพระสุจนี ในการนี้ทรงพระสุรายทรงเจิมแผ่นป้ายชื่อเรือหลวงช้างและทรงคล้องพวงมาลัยบริเวณแผ่นป้ายชื่อเรือหลวงช้าง แล้วทรงพระดำเนินไปยังห้องโถงนายทหารพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้บัญชาการทหารเรือเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเรือหลวงช้างจำลอง และผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายลองลูกปืนยิงสดุดหลวงนัดแรกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้บัญชาการกองเรือยกพลขึ้นบกและยุทธบริการกองเรือยุทธการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระมาลาปักชื่อเรือหลวงช้างแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และผู้บังคับการเรือหลวงช้างเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระมาลาปักชื่อเรือหลวงช้างแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการนี้ทอดพระเนตรภายในห้องสะพานเดินเรือเรือหลวงช้างเป็นห้องควบคุมการเดินเรือเพื่อให้เรือเดินทางไปถึงที่หมายได้ปลอดภัยตรงตามเวลามีนายยามเรือทำหน้าที่ควบคุมและสั่งการบนสะพานเดินเรือตามแนวทางและคำสั่งการของผู้บังคับการเรือภายในมีอุปกรณ์สำหรับการนำเรือที่ทันสมัยเช่นเรดาร์เดินเรือจำนวนสองตัวแบบ X-band และ S-band แผนที่อิเล็กทรอนิกส์ จี พี เอส สำหรับการนำเรือระบบกล้องวงจรปิดใช้ตรวจสอบขณะปฏิบัติการยกพลและขณะปฏิบัติการร่วมระหว่างเรือกับอากาศยานรวมทั้งระบบถือท้ายที่ทันสมัยเพื่อให้ปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จตามที่ได้รับมอบหมาย เรือหลวงช้างลำนี้เป็นเรือหลวงช้างลำที่สามของราชนาวีไทยเป็นเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ลำใหม่ที่กองทัพเรือได้ว่าจ้างบริษัท China Shipbuilding Trading ซี เอส เอส ซี ให้ต่อขึ้นณอู่ต่อเรือหูตงจงหัวนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีนพัฒนาแบบมาจากเรือ แอล พี ดี Type ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ที่ประจำการในกองทัพเรือจีนมีขีดความสามารถในการควบคุมบังคับบัญชาการปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบกและมีขีดความสามารถในการลำเลียงกำลังรบยกพลขึ้นบกจำนวนหกร้อยห้าสิบนายมียานรบประเภทต่างๆรวมถึงยุทโธปกรณ์อีกทั้งสามารถปฏิบัติงานร่วมกับอากาศยานกองทัพเรือได้ทุกประเภท ใช้ระยะเวลาในการต่อเรือสี่ปีเข้าประจำการในกองเรือยกพลขึ้นบกและยุทธบริการกองเรือยุทธการมีภารกิจหลักในการปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบกขนส่งและลำเลียงอีกทั้งเป็นเรือบัญชาการและมีภารกิจรองในการสนับสนุนการปฏิบัติการของเรือดำน้ำเช่นช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัยอพยพประชาชนสนับสนุนการป้องกันและต่อต้านการก่อการร้ายในทะเลและท่าเรือเรือมีความพร้อมปฏิบัติราชการตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายทันทีที่เดินทางกลับประเทศไทยเช่นฝึกผสม Blue Strike สองพันยี่สิบสาม ระหว่างกองทัพเรือไทยและกองทัพเรือสาธารณรัฐประชาชนจีนในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นกรอบความร่วมมือระดับทวิภาคีที่สำคัญอย่างยิ่งช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถของกองทัพเรือไทยในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลและบริหารจัดการภัยคุกคามความมั่นคงทางทะเล
ขอเดชะ